สวัสดีครับเล่าซีรีส์แม่ทัพอยู่บนข้าอยู่ล่างความเดิมตอนที่แล้วนางเอกได้ใช้แส้เหล็กนิลประหารสองพ่อลูกตระกูลจางขุนนางชั่วโกงกินบ้านเมืองทำให้เราขุนนางในวังหลวงต่างพากันร้องเรียนพระเอกและนางเอกฮองเต้ก็เลยเรียกพระเอกและนางเอกกลับเมืองหลวงตอนปัจจุบันเรื่องราวจะเป็นยังไงไปฟังผมเล่าต่อกันได้เลยครับแม่ทัพกัวพี่ชายของฮองเฮาก็ได้รู้มาว่ามีดสั้นเสือคำรามที่ฆ่าหลี่ไต้ซือตายที่จริงแล้วเป็นมีดสั้นของนางเอกแม่ทัพกัวก็ได้มาบอกฮองเฮาฮองเฮาต้องการให้แม่ทัพกัวพี่ชายของนางเนี่ยเอาเรื่องนี้ไปรายงานฮองเต้แล้วมอบมีดสั้นเสือคำรามให้กับฮองเต้ทำแบบนี้แล้วจะได้ล้างแค้นให้กับหลานชายที่ถูกนางเอกฆ่าตายไปด้วยแต่แม่ทัพกัวก็ไม่อยากรายงานใส่ร้ายนางเอกแม่ทัพกัวเห็นว่านางเอกเป็นขุนนางที่ดีซื่อตรงแต่ฮองเฮาก็ได้เกลี้ยกล่อมพี่ชายของนางการทำแบบนี้แล้วจะช่วยแบ่งเบาภาระของฮองเต้ได้นางบอกพี่ชายของนางว่าฮองเต้ต้องการปลดตำแหน่งนางเอกมานานแล้วฮองเต้อยากให้นางเอกเป็นแม่บ้านแม่เรือนถ้าหากว่านางเอกถูกปลดตำแหน่งแม่ทัพใหญ่ในแต่ละก็จะเป็นของแม่ทัพกัวพี่ชายของฮองเฮาแม่ทัพกัวก็ได้มารายงานฮองเต้ว่ามีดสั้นเสือคำรามนี้เป็นของนางเอกแล้วสงสัยว่านางเอกมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของหลี่ไต้ซือแม่ทัพกัวต้องการให้ฮองเต้สืบคดีนี้ความหมายของแม่ทัพกัวก็พูดทำนองว่าผู้เจาะจงว่านางเอกเป็นฆาตกรฆ่าหลี่ไต้ซือนั่นแหละครับฮองเต้ก็ได้บอกว่าข้าเข้าใจแล้วไปได้ฮองเต้รู้นิสัยของนางเอกว่านางเอกไม่ฆ่าใครส่งเดชแน่นอนถึงแม้ว่านางเอกจะเป็นคนป่าเถื่อนโหดเหี้ยมอำมหิตไปหน่อยก็ตามส่วนทางพระเอกนั้นก็ได้มีอะไร something กับนางเอกทุกวันแต่นางเอกก็ไม่ท้องสักทีพระเอกก็สงสัยว่าร่างกายของเขาต้องมีปัญหาอะไรแน่ก็เลยมาให้หมอหลวงตรวจแต่หมอหลวงก็ได้ตรวจพบว่าร่างกายของพระเอกปกติดีเพียงแต่ร่างกายอ่อนแอไปเท่านั้นหมอหลวงก็จะให้ยาบำรุงกับพระเอกพระเอกก็ให้หมอหลวงตรวจร่างกายของนางเอกอยากรู้ว่าร่างกายของนางเอกเป็นอะไรหรือเปล่าหมอหลวงก็ได้ตรวจพบว่าร่างกายของนางเอกแข็งแรงมากๆไม่เจ็บไม่ป่วยร่างกายยิ่งกว่าผู้ชายซะอีกก็เลยทำให้ฮอร์โมนของนางเอกแทบจะเหมือนผู้ชายเวลานางเอกมีประจำเดือนก็จะเจ็บปวดมากกว่าผู้หญิงทั่วไปเพราะว่าร่างกายของนางเอกแข็งแรงมากทนร้อนทนหนาวได้หมอหลวงก็ได้จัดยาบำรุงฮอร์โมนให้กับนางเอกกินช่วงนี้พักผ่อนเยอะๆกินของบำรุงร่างกายเยอะๆตั้งแต่เล็กจนโตนางเอกไม่เคยเจ็บป่วยมาก่อนเลยดังนั้นนางเอกก็ไม่เคยกินยามาก่อนนางเอกไม่เคยกลัวอะไรเท่ากับกลัวกินยาขมนางเอกก็ไม่ยอมกินยาขมแต่สุดท้ายแล้วนางเอกก็โดนพระเอกบังคับให้กินยาขุนนางชั่วสองคนนี้ก็ให้เราขุนนางในวังหลวงที่อยู่ใต้อานัตของตัวเองช่วยกันรายงานฮองเต้ให้ปลดตำแหน่งนางเอกและขับไล่นางเอกไปชายแดนวันแล้ววันเล่าราชครูและเสนาบดีต้องการกำจัดนางเอกก่อนแล้วค่อยกำจัดแต่ท้าวฟานทีหลังแม่ทัพอย่างกับแต่ท้าวฟานก็ช่วยพูดแทนนางเอกว่าที่นางเอกทำไปนั้นถึงแม้ว่านางเอกจะไม่ทำตามกฎระเบียบแต่นางเอกก็ฆ่าขุนนางชั่วเพื่อเยียวยาจิตใจชาวบ้านทำให้ชาวบ้านอบอุ่นใจ ในค่ำคืนนั้นฮองเต้ก็ได้มาระบายความในใจที่โดนเหล่าขุนนางกดดันให้ปลดตำแหน่งนางเอกให้กับฮองเฮาฟังแต่ฮองเฮาก็เห็นด้วยฮองเฮาต้องการให้ฮองเต้ปลดตำแหน่งนางเอกฮองเฮาอ้างไปว่ายังไงนางเอกก็เป็นผู้หญิงยังไงนางก็ต้องมีลูกกับพระเอกนางต้องดูแลงานบ้านงานเรือนฮองเฮายังบอกกับฮองเต้อีกว่าราชสำนักไม่สามารถพึ่งพาขุนนางแค่คนเดียวได้ต้องเอาขุนนางส่วนมากเป็นที่ตั้งฮองเต้ก็เลยจำใจปลดตำแหน่งนางเอกออกจากการเป็นแม่ทัพใหญ่ในใต้ล่าถึงแม้ว่าในใจของฮองเต้จะไม่อยากปลดนางเอกก็ตามพระเอกกับนางเอกก็ได้มาถึงเมืองหลวงแล้วแล้วก็มาถึงจวนของตัวเองพระเอกก็ได้มาเข้าเฝ้าฮองเต้ฮองเต้ก็ได้โมโหพระเอกมาที่ทำตามอำเภอใจฮองเต้บอกพระเอกเราขุนนางมากมายมาร้องเรียนที่พระเอกนั้นฆ่าเจ้าเมืองซิ่วซุยตามใจชอบแถมข่มขู่กระโชกทรัพย์พ่อค้าคนรวยพระเอกก็ได้อธิบายทุกอย่างให้กับฮ่องเต้ฟังที่เกิดขึ้นในเมืองซิ่วซุยฮ่องเต้ก็ได้หายโกรธพระเอกแต่ฮ่องเต้ก็ได้ลงโทษพระเอกงดให้เงินเดือน3เดือนกักบริเวณ1เดือนพระเอกก็อยากให้ฮ่องเต้ปลดตำแหน่งขุนนางของเขาพระเอกไม่อยากเป็นขุนนางแต่ฮ่องเต้ก็ไม่ปลดก็ทำให้พระเอกผิดหวังเล็กน้อยที่ฮ่องเต้ไม่ยอมปลดตำแหน่งของเขาตระกูลของนางเอกนั้นเป็นทหารรับใช้ชาติมาทั้งตระกูลยอมปกป้องชาติบ้านเมืองด้วยชีวิตพอนางเอกได้รับราชโองการว่าโดนปลดตำแหน่งก็เลยทำให้นางเอกเสียใจมากๆที่นางโดนปลดตำแหน่งพระเอกก็ได้มาปรึกษาอูชิงที่นางเอกโดนปลดตำแหน่งว่าจะทำยังไงดีป่านนี้นางคงรู้แล้วแหละนางคงเสียใจมากอูชิงก็อยากให้พระเอกทำตัวเหมือนว่าตำแหน่งแม่ทัพมันไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้นถ้าหากว่าพระเอกทำได้นางเอกก็จะคล้อยตามพระเอกไปเองระหว่างทางที่พระเอกกลับจวนก็ได้มีชายกลุ่มหนึ่งชายกลุ่มนี้เป็นลูกขุนนางตระกูลสูงศักดิ์พวกเขาก็ได้หัวเราะเศร้าใจที่นางเอกโดนปลดตำแหน่งชายพวกนี้ว่านางเอกไม่ใช่ผู้หญิงแถมเป็นปีศาจยังมีหน้ามาเป็นแม่ทัพอีกพอพระเอกได้ยินเท่านั้นแหละพระเอกก็ไม่พอใจมากๆกล้าบังอาจมาว่าเมียของข้าหล่ะพระเอกก็ได้ลงไม้ลงมือชกต่อยกับชายพวกนี้ที่ปากหมาด่าเมียของเขาเสี่ยวซื่อจือก็กลัวว่าพระเอกจะเป็นอะไรก็รีบไปบอกนางเอกทันทีพอนางเอกมาถึงแล้วนางเอกก็ได้เห็นว่าพระเอกพยายามปกป้องนางเอาเส้ไล่ตีชายพวกนี้ที่พูดจาดูถูกนางแล้วพระเอกก็ยังพูดปกป้องนางอีกด้วยนางเอกไม่คิดเลยว่าบนโลกใบนี้จะมีผู้ชายที่ออกหน้าปกป้องนางด้วยนางเอกนั้นก็ดีใจและซาบซึ้งพระเอกมากๆชายสามคนนี้ก็หาว่าพระเอกเป็นราชนิกูลไร้อำนาจเป็นขุนนางเฝ้าถนนพอพูดจบแล้วเนี่ยชายสามคนนี้ก็เดินมาจะลงไม้ลงมือกับพระเอกแต่พวกเขาก็ได้เห็นนางเอกก็ทำให้พวกเขากลัวนางเอกมากๆแล้ววิ่งหนีไปพระเอกก็ได้พูดออกมาว่าใครกล้ามาลบหลู่เมียของข้าอีกข้าจะฆ่าให้ตายเลยพอพระเอกหันมาเนี่ยก็ได้เจอกับนางเอกพระเอกก็ถามนางไปว่ามานานแค่ไหนแล้วนางเอกก็ตอบไปว่าก็เพิ่งมาถึงข้าดื่มหนักไปหน่อยก็แค่ล้อเล่นกับเพื่อนเท่านั้นเองนางเอกก็ได้ตอบพระเอกข้าได้ยินหมดแล้วตอนนี้เหมือนโลกทั้งใบเป็นโลกสีชมพู ความรักของพวกเขาช่างหวานหอมซะเหลือเกินพระเอกก็ได้จูงมือนางเอกกลับจวนต่อหน้าคนมากมายพระเอกก็ได้พูดปลอบใจนางเอกว่าไม่เป็นแม่ทัพก็ดีเหมือนกันจะได้พานางเอกไปเที่ยวในยุทธภพได้อย่างอิสระแผ่นดินกว้างใหญ่พวกเราไปกำจัดคนชั่วกันเถอะนะเป็นคู่รักให้คนอื่นต่างอิจฉานางเอกก็ได้ถามพระเอกไปว่าแล้วตำแหน่งขุนนางที่เป็นอยู่ล่ะพระเอกก็ได้ตอบนางไปข้าจะลาออกไม่เห็นอยากเป็นเลยก็เลยทำให้นางเอกมีรอยยิ้มขึ้นมาอีกครั้งนางเอกก็จะพาพระเอกไปเที่ยวเล่นชายแดนที่นั่นมีทุ่งหญ้าที่กว้างใหญ่ที่สวยงามแต่ท้าวฟานก็ได้เอารายชื่อขุนนางที่ฉ้อโกงมากมายที่อยู่ใต้อนาเสนาบดีให้กับฮ่องเต้ขุนนางพวกนี้เชื่อฟังเสนาบดีฮ่องเต้ก็จะตามไล่ปลดตำแหน่งขุนนางพวกนี้ที่ฉ้อโกงทุจริตซื้อตำแหน่งมาโดยมิชอบหลังจากที่พระเอกคอยพูดปลอบใจนางเอกว่าตำแหน่งแม่ทัพมันไม่ได้สำคัญกับสามีที่อยู่ในจวนหรอกนะก็เลยทำให้นางเอกรู้สึกเสียใจน้อยลงช่วงนี้พระเอกใช้เวลาส่วนมากอยู่กับนางเอกไม่ได้ไปนอนกับเมียน้อยทั้ง3คนเลยอย่างซื่อกับซวนเอ๋อก็ภาวนาขอให้นางเอกท้องไวๆขอให้พระเอกกับนางเอกรักกันแบบนี้ตลอดไปพวกนางทั้งสองคนไม่เคยน้อยใจเลยแม้แต่น้อยที่พระเอกไม่ได้มานอนกับพวกนางแต่พวกนางกลับมีความสุขซะอีกที่พระเอกกับนางเอกรักกันแต่แม่นางอย่างซื่อไม่เหมือนกันความปรารถนาของนางก็คืออยากมีลูกกับพระเอกตอนนี้แม่นางอย่างซื่อเริ่มจะอิจฉาริษยานางเอกซะแล้วที่พระเอกไม่สนใจนางไม่ยอมมานอนกับนางแถมนางเอกยังแย่งความรักของพระเอกไปจนหมดแม่ของพระเอกก็ได้รู้มาจากหมอหลวงว่าร่างกายของนางเอกไม่สามารถมีลูกได้ตอนนี้ต้องกินยาบำรุงเยอะๆถึงจะมีลูกได้แม่ของพระเอกก็ไม่ชอบนางเอกอยู่แล้วนะครับนางก็ได้ไปจวนพระเอกกะว่าจะไปต่อว่านางเอกสักหน่อยแต่บังเอิญว่าวันนี้นางเอกไม่อยู่จวนนางเอกไปส่งงานที่ค่ายทหารแม่พระเอกก็นึกว่านางเอกห้ามให้พระเอกลูกชายของนางไปนอนกับเมียน้อยแม่ของพระเอกนั้นกลัวว่าพระเอกจะไม่มีทายาทสืบสกุลนางก็จะให้สาวใช้ข้างกายของนางเนี่ยมาสามติงกับลูกชายของนางแต่พระเอกก็ไม่เอาพระเอกก็ได้ชมนางเอกต่อหน้าแม่ของเขาอีกว่านางเอกเป็นคนดีพระเอกยังบอกกับแม่ของเขาอีกว่าร่างกายของนางเอกแข็งแรงกำยำถ้าหากว่าตัวของเขาเนี่ยได้มีลูกกับนางเอกลูกที่ออกมาเนี่ยจะหน้าตาดีและมีสายเลือดตระกูลผู้ดีเหมือนกับแม่ส่วนทางร่างกายลูกของพระเอกนั้นจะแข็งแรงกำยำนิสัยซื่อตรงเหมือนกับนางเอกถึงเวลานั้นลูกหลานตระกูลเจ้าจะแข็งแกร่งไร้ผู้เทียมทานก็เลยทำให้แม่ของพระเอกอารมณ์ดีขึ้นและดีใจมาทันทีที่จะได้ลูกหลานสมบูรณ์แบบแม่พระเอกก็ให้สาวใช้ข้างกายไปเอาของบำรุงมาให้นางเอกกินแม่พระเอกก็บอกกับพระเอกว่านางจะรอให้พระเอกกับนางเอกมีลูกด้วยกันจะได้หลานที่สมบูรณ์แบบไม่ว่าจะเป็นหน้าตาดี ชาติตระกูลดี ความสามารถมากมาย ความรู้ วรยุทธ์ที่แข็งแกร่งไร้เทียมทาน และนิสัยดี เสี่ยวซื่อจือก็ได้มารายงานว่าพบศพผู้หญิงใต้บ่อน้ำที่ขุดได้หลังจวนของลู่เจิ้นถิง พระเอกก็รีบไปดู ลูกน้องของพระเอกคนนี้ก็ได้รายงานพระเอกว่า ช่วงหลายวันมานี้ที่ผ่านมา ฝนตกหนักมาก ไม่ใช่ตกแค่เมืองซื่อสุยและเมืองเจียงเป่ยเท่านั้น ยังตกหนักที่เมืองหลวงอีก คลองน้ำระบายน้ำไม่ทันทำให้บ้านเมืองที่อยู่ตามถูกน้ำท่วม เจ้าเมืองเฮอก็ได้สืบหาสาเหตุที่ทำให้คลองน้ำตันไหลไม่สะดวก ก็ได้พบว่าลู่เจิ้นถิงปลูกสิ่งก่อสร้างขวางคลองน้ำทำให้น้ำไหลไม่สะดวก เจ้าเมืองเหอกลัวอำนาจลู่เจิ้นถิง ไม่กล้ารื้อสิ่งก่อสร้างของลู่เจิ้นถิง ก็ได้รายงานเรื่องนี้ให้กับฮองเต้ ฮองเต้ก็ได้สั่งการลงมาให้รื้อสิ่งปลูกก่อสร้างของลู่เจิ้นถิง ก็ทำให้ลูกน้องของพระเอกเจอศพผู้หญิงในบ่อน้ำ พระเอกก็ให้อู่จ้วงชันสูตรศพว่าเป็นศพของใคร หลังจากที่อู่จ้วงได้ชันสูตรศพแล้ว อู่จ้วงกับเจ้าเมืองเหอก็ได้มารายงานพระเอกว่าศพที่ตายเป็นหงเฉียงลูกบุญธรรมของไต้เท้าฟาน ดูจากสาเหตุที่ตายแล้วน่าจะถูกบีบคอจนขาดหายใจตาย พระเอกก็ให้เจ้าเมืองเฮอตัดสินคดีนี้อย่างเป็นธรรม จับฆาตกรมาลงโทษให้ได้ คนที่ฆ่าหงเฉียงก็คือลู่เจิ้นถิง วันนั้นลู่เจิ้นถิงให้หงเฉียงเขียนคำสั่งทหารปลอมลายมือของไต้เท้าฟาน ลู่เจิ้นถิงก็ได้ฆ่าแม่นางหงเฉียง จากนั้นก็ได้เอาศพของแม่นางหงเฉียงมาโยนที่บ่อน้ำหลังสวนของตัวเอง ถ้าหากว่าถูกจับได้ไม่ตายก็ติดคุก ก็เลยทำให้ลู่เจิ้นถิงและติ่งซื่อกระวนกระวาย กลัวว่าจะถูกจับได้ แต่ด้วยความรักที่ติ่งซื่อมีต่อลู่เจิ้นถิงผู้เป็นสามี ติ่งซื่อจะเข้าไปยอมรับผิดกับทางการเอง ลู่เจิ้นถิงก็ได้เอาทองมาติดสินบนให้กับไต้เท้าเหอว่าให้ตัดสินคดีนี้อย่างยุติธรรม แต่เจ้าเมืองเหอก็ไม่เอาทอง แล้วบอกให้ลู่เจิ้นถิงเอาทองกลับคืนไป เจ้าเมืองเหอยังบอกลู่เจิ้นถิงอีกว่า คดีนี้ยังไงก็ต้องตัดสินอย่างเป็นธรรม พอตกกลางคืนลู่เจิ้นถิงก็ให้ลูกน้องเอาทองมาโยนในห้องของไต้เท้าเหอ ไต้เท้าเหอก็จะไม่ยอมรับมัน จะเอาทองไปคืนลู่เจิ้นถิง แต่เมียของไต้เท้าเหอเห็นทองแล้วตาโต นางอยากได้ทองนี้มากๆ นางไม่ยอมให้ไต้เท้าเหอสามีของนางเอาทองไปคืนแน่ นางบอกไต้เท้าเหอสามีของนางว่า ถ้าหากว่าเอาทองไปคืนลู่เจิ้นถิง ถ้าหากว่าลู่เจิ้นถิงไม่ยอมรับว่าเป็นทองของเขา เจ้าเมืองเหอก็จะโดนข้อหารับเงินสินบนอยู่ดี ก็เลยทำให้เจ้าเมืองเหอโมโหลู่เจิ้นถิงมากๆ ที่ไม่ให้ทางออกกับเขาเลย วันเช้าถัดมา ติ่งซื่อเมียของลู่เจิ้นถิงก็ได้มารับสารภาพ ว่าตัวของนางเนี่ยจ้างให้แม่นางหงเฉียง มาเขียนหนังสือโคมไฟให้ เห็นว่าลายมือของแม่นางหงเฉียงสวยดี แต่หงเฉียงกลับลักขโมยกำไรทองของนาง แต่ถูกนางจับได้ นางก็ได้ตบสั่งสอนแม่นางหงเฉียงไปหนึ่งทีทำให้หงเฉียงน้อยใจ วิ่งไปกระโดดบ่อน้ำฆ่าตัวตายแม่เราหอนางรมก็ได้มาเป็นพยานให้ปากคำคดีนี้แม่เราหอนางรมก็ได้บอกเจ้าเมืองเหอว่าหงเฉียงเป็นหญิงสาวหอนางรมอารมณ์ร้ายนิสัยดื้อรั้นสั่งให้ร้องเพลงให้แขกฟังแต่นางกลับไม่ร้องเพลงแต่กลับร้องไห้แทนแม่เราก็ได้สั่งสอนตีหงเฉียงไม่กี่ทีไม่คิดเลยว่าหงเฉียงจะกระโดดหอฆ่าตัวตายเจ้าเมืองเหอไม่มีทางเลือกก็ได้ตัดสินคดีนี้ว่าเป็นข้อพิพาทสบประมาทที่ติงสื่อทำให้แม่นางหงเฉียงฆ่าตัวตายโดยไม่ตั้งใจเจ้าเมืองเหอก็ได้ตัดสินคดีนี้ให้ติ่งซื่อติดคุก3 ปีปรับ500ตำลึงให้กับญาติผู้ตายเป็นค่าปลอบขวัญและทำศพ